เซอร์ไพรส์มาก แมทขอบคุณผู้ช่วยคนนี้ร่วมแผนขอแต่งงาน ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้วอีกรายสำหรับแมทภีรนีย์คงไทยที่ก่อนหน้าที่เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการพร้อมข่าวดีที่แฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ประเทศนอร์เวย์ ล่าสุดสาวแมทเผยในรายการแฉเล่านาทีถูกขอแต่งงานให้ได้ฟังกัน โดยบอกว่าเขาเลือกที่นี่เพราะเขาคงรู้สึกว่ามีป๊าป๊าอยู่เป็นโอกาสที่ดีหนูไม่ได้ถามตื่นเต้นจำอะไรไม่ได้เลยทั้งเขาพูดอะไรเราพูดอะไรก็จำไม่ได้พูดจีจีนาทีนั้นพูดอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกแต่เป็นความสุขที่สุดเลยจริงๆไม่เคยคิดว่าจะมีใครขอแต่งงานไม่รู้เราดีพอสำหรับใครหรือยังพอขอจริงๆแล้วมาคิดทบทวนผู้ชายคนหนึ่งต้องใช้ความกล้าใช้เงินใช้อะไรที่กว่าจะขอผู้หญิงแต่งงาน แมทพูดไปว่าขอบคุณนะฉันไม่คิดว่าฉันจะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้ในชีวิตแต่พูดออกไปแบบไม่รู้ตัวเขาบอกให้ฟังแมทต้องขอบคุณป๊าป๊ามากเขา80 ปีแล้วเดินไม่ถนัดแล้วเขาไม่ทานอาหารนอกมากเขามัธยัสถ์มากไม่ออกไปดินเนอร์ที่อื่นเลยแต่วันนั้นเขาออกมาขึ้นไปดาดฟ้าแต่ป๊าป๊าบอกว่าแน่นอนฉันจะออกไปดินเนอร์มื้อนี้ที่สำคัญฉันจะไม่ไปได้ไงคือทุกคนรู้เซอร์ไพรส์นี้หมด